เล่นน้ำ
What kind of chair you want to sit in?
วันนี้พี่คนไทยมาเที่ยวหานะคะ
ปาร์ตี้ค่ะ
ปาร์ตี้ เอ้ยเราทำงานกันดูดิผู้ชายทำงานเลย <laughs> ผู้ชายสุดหล่อสุดหล่อทำงาน ภรรยาก็
อย่างคล่องครับ
ทำไก่ย่าง ไก่ย่างส้มตำนะคะ เห็ดร้านนี้ เขาเห็ดยัดไส้เห็ดยัดไส้แฮมเบอร์เกอร์
Get down.
สนีสนีแอนโทลี
Corey, push him down. Okay. Start buzzing him down.
barbecue ค่ะ
Give me a beer yet, Kanjana?
barbecue วันทำงาน ได้ดิเสียหาย
I need a beer, baby.
barbecue วันทำงานนะคะ วันนี้วันหยุดอเมริกานะคะ
I didn't know that.
คนอื่นเขา holiday แต่เราทำงาน <laughs> เราซ่อมแซมบ้าน
My wife is a bad wife. I have to go get my own beer.
<laughs>
Bad wife.
Sorry ไม่รัก I filming <laughs> วันนี้วันหยุดอเมริกาเนาะพี่คิมเนาะ
ใช่
ไอ Memorial Day weekend นะคะ
วันทหารผ่านศึก
วันทหารผ่านศึก พี่คิมพี่คิมสับมะละกอใหญ่เลย
นี่ค่ะมืออาชีพ
นึ่งข้าวเหนียวรอแล้วนะคะ คนอีสานนึ่งข้าวเหนียวรอแล้ว เด็กเทพจะมากินตำบักฮุงบ้านคอย เมียฝรั่งซกเล็ก <laughs> เมียฝรั่งตำบักฮุงอย่างแซ่บเลยบัดเนี่ย
ไม่เอาเมียฝรั่ง ไม่เอาเมียฝรั่ง
Yeah, sure. The math is right. I think a quarter inch
กิน ย่างๆค่ะวันนี้
would do it.
วันนี้วัน Memorial Weekend นะคะ
A quarter inch times 16.
วันทหารผ่านศึกอเมริกา เพื่อนเพื่อนมาทำงานช่วย
14?
มากินย่างๆกันค่ะ
Need a mushroom?
มากินส้มตำกันค่ะทุกคน ส้มตำไก่ย่าง
So, you lying to me?
เห็ดนะ คะเห็ด
อ่ะ yeah.
Yeah, to everything.
เห็ดสเต็ก
No, I know, I still not take. เอาแก้วหนึ่งสิเออ
วันนี้วันอะไรนะ